มีคนสอบถามเข้ามาหลายเนาะว่า สาวสีเฮ็ดเวียกหยังมีแฟนละบ่สาวสีโสดละบ่มื้อนี้สาวสีก็เลยสิมาตอบสู่ฟังเนาะ สาวสีโสดเด้อรับสมัครแฟน คือสาวสีมีครบทุกอย่างแล้วเนาะ เงินสาวสีก็มีแล้วเนาะพี่น้องเนาะทางฐานะครอบครัวก็ถือว่าธรรมดา เป็นคนบ่ทุกข์ ยากแล้วก็บ่รวย เป็นคนที่ทุกข์ง่ายเนาะพี่น้อง เอาละเนาะพี่น้องเนาะคือสาวสีมีทุกอย่างแล้วคือมีรถมีบ้านมีเฮือน แต่บ้านท่านมีแล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าผู้ใดสิมาเป็นแฟนก็คือ สามารถสมัครเข้ามาได้เนาะถ้าผู้ใดสนใจ ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนนะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องทองสีสาวลาวมื้อนี้ก็มาพบกับสาวสีเช่นเก่าเช่นเคยแล้วเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่บ่ได้ถ่ายคลิปไปประมาณ สามสี่ มื้อเนาะพี่น้องเนาะก็คือว่าสาวสีค้าขายเครื่องเนาะเอง เพราะว่ามื้อวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์คือแถวอ้อมแอมสาวสีนี่เป็นอ่าเป็นพวกพนักงานเนาะก็คือว่าวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ก็คือเขาเจ้าพักเวียกเนาะสาวสีก็เลย ขายเครื่องและอีกอย่างช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เกี่ยวข้าวเนาะเวลาที่เขาเจ้ามาซื้อเครื่องก็จิค่อนข้างได้ขายแต่น้อยนึงก็คือว่าเป็นประเภทน้ำก้อนบอหรือว่าเป๊ปซี่เป็นสติงเครื่องชูกำลังต่างๆเนาะพี่น้องเนาะ อีกอันนึงก็คือว่าสาวสีที่บ่ได้ถ่ายคลิปนั่นก็คือว่า เดี๋ยวให้เบิ่งเนาะ นี่เนาะก็คือความวุ่นวายของแต่ละมือก็คือ ลายแห้งเนาะเฮ้ยมึงแม่มึงแม่ มึงมันเยี่ย <laughs> ดูดู อ่ะดูดูดู เดี๋ยวมันก็ตกวิ่งลงนี่เองมันแล้วเสร็จเลย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ขนมได้เอามาขายก็คือบ่ได้ขายเนาะพี่น้องเนาะ สูงปานนี้นะมันยังปีนขึ้นเบิ่งไหม <laughs> เด็กน้อยปีปลายแล้วอะ ปีปีจะปีสามเดือนเนาะแล้วว่า พี่เรือแถวอ่ะ มึงนี่จังไม่ดื้อคือแม่มึงเนาะมึงนี่เนาะ แม่ มันปีนขึ้นมาเอาอมยิ้มนี่อมยิ้มมันกินบ่เบิดมันเข้ามาเอาอีกใหม่อีกละ อันพวกของเล่นใครจะไปห้อยไว้ทางเทิงพุ่นบ่ซันมันเบิดให้มันแท้ๆเบิ่งเบิ่งเบิ่งพยายามปีนขึ้นไปอีก เออ เอาให้มันสุด เออเอา มึงจะเอายัง เอาให้มันสุดแล้วว่าหยุดคำที่ว่า แล้วหยุดที่ว่าหัวโน <laughs> เบิ่งนี่ก็คือความวุ่นวายของมันเอามาแล้วก็ไปอีกเอามาแล้วก็ไปอีกโอ้ยจนสิเป็นวินละ แล้วเนาะพี่น้องเนาะก็คือ มีไอ้ผู้หนึ่งเราถามมาว่าอยากให้สาวสีทายห้านให้เบิ่งว่าห้านมัน ใหญ่มันน้อยสำใดเนาะสาวสีเปิดห้านนี่ก็คือเป็นห้านน้อยๆเนาะ ก็คือมื้อนี้ถ่ายคลิปบ่มีสาระหยังเลย มาถ่ายหน้าห้านให้เบิ่งเนาะก็คือว่ามันเป็นห้านน้อยๆขายเครื่องแห้งหรือว่าขายของชำเอาเอาเอาไปอีกละ นี่ทุกคนละอันนี้ก็สิเป็นหน้าห้านของสาวสีเนาะนี่ อันนี้ก็สิเป็นโซนประเภทเครื่องเบียร์ลาวเนาะแถวนี้ก็สิเป็นอ่าน้ำดื่มมีเป๊ปซี่มีน้ำเขียวน้ำแดงแล้วกับซัมเมอร์บี้เบียร์สร้างกับเบียร์ไวน์กับเบียร์ดักบ่กับเบียร์สั้นเบียร์ยาวแล้วกับเบียร์แก้วเนาะจำพวกนี้ แล้วทางเทิงนั้นนี่ก็สิเป็นประเภทขนมเนาะเป็นขนมทงน้อยๆทางในพุ่นก็สิมีขนมแล้วก็มีมีโจ๊กกับเอียงเครื่องดื่มเนาะประเภทเบียร์ลาวนี่แหละห้องนี้จะเป็นอันของประเภทเบียร์ลาวเลย นี่ อันนี้ก็สิเป็นสินค้าลาวทั้งเบิดเลยเนาะนอกจากขนมทางหน้ามึงแม่มึงแม่ปีนขึ้นอีกละปากคาน้อยๆนี่นะอุ้ยเมื่อยน้ำมันได้เนาะแต่ละมื้อนี่หลังจากที่จัดเครื่องแล้วยังวุ่นวายกับบักน้อยๆอยู่เอาเอาเอามันสิไปใส่ร้านนี้ก็สิเป็นโซนประเภทเครื่องไส้เนาะเป็นทิชชู่เป็นอะไรนะแป้งนัวเป็นปลากระป๋องกับยาสูบเพนเพิร์ดกับอ่าอย่างต่างๆเนาะแถวนี้สิเป็นอันเครื่องไว้เพิร์ดแล้วทางนี้ก็สิเป็นประเภทเครื่องใช้ในเฮือนอยู่เฮือนครัวเนาะประเภทอ่าของใช้ของกิน ก็คือเครื่องปรุงแต่งอาหารเนาะเป็นน้ำปลาน้ำซอสแม็กกี้ปลาแดกน้ำมันเป็นเจลเป็นเอียงต่างๆเนาะพี่น้องเนาะก็สิเป็นอยู่แถวนี้สำหรับทางในนี่ก็ทางเทิงนี่ก็สิเป็นอัน ประเภทยาสระผมเนาะทางรูปนี่ก็สิเป็นนม แล้วก็สิเป็นเครื่องดื่มชูกำลังน้อยหนึงนี่ อันนี้ก็สิเป็นประเภทยาสูบเนาะพี่น้องเนาะอันนี้นีเซ่เอ้ยอีซี่เนี่ยก็คือเขาบ่ให้ขายเนาะมันผิดกฎหมาย <laughs> แล้วก็สิมียาอย่างยานีเซ่ทางเทิงสุดตัวสีเขียวๆแล้วทางลุ่มก็สิเป็นอาเขียวอาแดงนีเซ่ห้าสิบพันอาเขียวอาแดงก็คือสิบสองกับยานีเซ่ตัวอาแดงขาวๆนี่ก็คือเก้าพันกีบเนาะพี่น้อง แล้วทางลุ่มก็สิเป็นลาวเขียวลาวแดงแต่ว่าลาวแดงหมดแล้ว ทางลุ่มนี่ก็สิมีจอนนี่กับเอ ดอกไม้แดงเนาะจอนนี่กับดอกไม้แดงนี่ห้าพันแล้วกับยาเพชรฟ้าเพชรทองเนาะสี่พันยาสูบลาวสิมีหลายๆคนเนาะเพิ่นทวงเข้ามาว่ายาสูบลาวนี่มันถูกเนาะเอ่อซาสิก็ว่าธรรมดาเนาะมันก็เป็นบางรุ่น ก็คือแถวนี้เป็นพวกโรงจักรโรงงานเนาะเขาซื้อส่วนหลายเขาสิซื้อตัวถูกๆแน่เนาะพี่น้องเนาะเออ มันก็สิมีประมาณนี้ราคายาสูบดูดูเบิ่งเบิ่งเบิ่งมันเฮ็ดไหนเอาเครื่องมาไว้ก็คือว่ามันเป็นกุศะเนาะเอาไปไว้ใส่เบิดละโหโหโหเฮียสะพุ่นเบิดเอาป้อนลงเฮียงพุ่น โอ้ แม่ ปวดลงในพุ่นมันเฮ็ดอ่ะ อุ้ยความวุ่นวายของแต่ละมื้อนี่นี่นี่ อันนี้ก็คือวุ่นวายสังขยามากเลย อันนี้ก็สิเป็นตู้แช่ตู้แช่ก็สองอัน ตัวนี้สิเป็นตู้เค้กเนาะแต่ว่าเค้กเบิดแล้ว หน้าห้างก็สิมีอยู่ประมาณนี้เนาะ เครื่องก็มีแต่ซ้ำนี้แหละเนาะพี่น้องนี่ นี่ ลาพี่น้องและอันนี้ก็สิเป็นหน้าฮ้านของเฮาเนาะก็คือสาวสีอัพคลิปไปช่วงแล้วนี่ก็มีคนสอบถามเข้ามาหลายเนาะว่า สาวสีเฮ็ดเวียกหยังมีแฟนละบ่สาวสีโสดละบ่มื้อนี้สาวสีก็เลยสิมาตอบสู่ฟังเนาะ สาวสีโสดเด้อรับสมัครแฟน ซื้อหนึ่งแถมสองก็คือซื้อซื้อสาวสีผู้หนึ่งเนาะก็คือได้ลูกแล้วก็ได้ผัวไปพร้อม <laughs> ตัวเนาะสาวสีมีครอบครัวแล้ว ก็คือ รับสมัครแฟนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ทุกอย่างมีครบแล้ว แต่ว่าอยากได้เพิ่ม <laughs> โอเคตามนั้นเนาะพี่น้อง คือสาวสีมีครบทุกอย่างแล้วเนาะ เงินสาวสีก็มีแล้ว ผัวสาวสีก็มีแล้ว ลูกสาวสีก็มีแล้ว รถสาวสีก็มีแล้วเสื้อบ่เดี๋ยวให้เบิ่งรถ
มาเปิ้นเปิ้นเปิ้น
โอเคเนาะพี่น้องเนาะและอันนี้ก็สิเป็นรถของสาวสีเป็นอะไรเท่อยู่บ่ <laughs> กำลังเฮียนขับเนาะพี่น้องเนาะใครสนใจสิมาซ้อนนำกะรับสมัครได้เด้อ ในฐานะแฟนเนาะสาวสียังบ่มีแฟน แต่ว่าสาวสีมีผัวแล้ว <laughs> โอเค ทุกอย่างก็คือมีครบเนาะพี่น้องเนาะผัวก็มีเงินก็มีรถก็มีแต่ว่ามีน้อย <laughs> รถก็แม่นไผสิกล้าขี่นำกะสมัครได้เนาะพี่น้องเนาะเออตามนั้น เนาะพี่น้องเนาะทางฐานะครอบครัวก็ถือว่าธรรมดา เป็นคนบ่ทุกข์ ยากแล้วก็บ่รวย เป็นคนที่ทุกข์ง่ายเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ากินเบียร์หลายโพดเออ อันนี้ก็สิเป็นเงินมีอยู่แต่ว่ามีน้อย <laughs> บ่พอกินบ่พอใช้เนาะพี่น้องเนาะเอ้าอันใดบักน้อยๆนี่ แต่ว่ายังบ่มีแฟนเด้อฮักสมัครแฟนคือเก่า ก็คือซื้อหนึ่งแถมสองไปเลยแถมผัวไปคนหนึ่งแถมลูกไปอีกคนหนึ่ง <laughs> สามเอ้ยแถมมาเท่าไปอีกคนหนึ่ง <laughs> ฮักสมัครแฟนจ้าซื้อหนึ่งแถมสาม เอาละเนาะพี่น้องเนาะคือสาวสีมีทุกอย่างแล้วคือมีรถมีบ้านมีเฮือน แต่ว่า
มีเฮือนกัน
เฮือน กะเศร้าเขา <laughs> รถกะขอเขามาเนาะเงินก็มีอยู่มีน้อยเดียวมีสองสามพันกีบนี่แหละอันท่านมีแล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าผู้ใดสิมาเป็นแฟนก็คือบ่มีบ่นอนเด้อจุเจ้าเด้อ ห้องมันเต็มแล้ว <laughs> ได้นอนนอกเฮือนเอา <laughs> โอเคสิกเล็ตเนาะตามนั้น เอ้อ มามามาพี่น้องกินส้มมังนาว ก็คือเฮ็ดซุปมังนาวกินเนาะ ใส่แต่เกลือแป้งนัวแล้วก็แล้ว มะนาวนี่เป็นมะนาวลาวเนาะบ่แม่นมะนาวไทย มะนาวไทยจะบ่มีบ่มีแก่นวะเขาเอิ้นมะนาวอีหยังมะนาวสีวะเออแต่ว่ามะนาวตัวนี้อยากมีแก่น อืม ส่งวะเลย เมาค้าง เอาอีกแล้ว <laughs> เมาอีกแล้ว เมื่อวานเมื่อวานไปรอส่งเบียร์เบิดมื้อ ก็คือ ไปส่งบอนใดเขาก็เจ้าเย็นให้กินเทื่อละจอกเทื่อละสองจอกสี่ห้าจอกเนาะ ไปฮอดทำอิฐเขาก็ว่าเออเอาเอาน้ำก้อนจอกหนึ่งว่าซั่น เย็นให้มาจอกหนึ่งแล้วก็แงนอีกจอกหนึ่งเบิดละเขาว่าโอ้ยย่างขาเดียวบ่ทันเป็นเอาอีกสองขาว่าซั่นเย็นใส่สองจอก แงนใส่อีกบัดที่สอง เอาบัดนี้ส่งหลายเฮือนมันก็สองจอกสองจอกสองจอกไปเมาพี่น้องเห็นบ่ คนมีบุญเนาะบ่ได้ซื้อก็ได้กินเบียร์ อืม ส้มคักส้มแน่ ใช่บ่ มามามาพี่น้องกินมังนาว <laughs> มันบ่กินเด้อ <laughs> อืมมันก็สลัดแล้วบ่ มันได้กินแล้วมันก็ฮู้แล้วเนาะว่าส้ม อืมโตะโตะหยัง อ๋อเลิกเบิ่นๆ เอาละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สาวสีกะสิขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะกินส้มกะอิ่มแล้ว ผู้ใดมักคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสีในเด้อแล้วก็ขอขอบใจทุกคนที่รับชมคลิปแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวสีนำเด้อสาวสีเป็นมือใหม่เนาะว่าอย่างผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนหลายๆเนาะเออขอขอบใจทุกคนที่ว่ารับชมคลิป ไปก่อนเด้อบ๊ายบายไว้พบกันคลิปต่อไปสำหรับผู้ใดอยากรู้อย่างคอมเมนต์ไว้ได้เลยเนาะเดี๋ยวสาวสีจะมาเฮ็ดคลิปตอบให้เนาะพี่น้องเนาะ